สวัสดีครับ
อืมเปิดซ่อม
เบิ่งหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ซ่อม
ฮะ
ซ่อมบ่
บ่ซ้อมแล้วเอาเลยเลยนี่
เอาเลยบ่ครับ
เอาเลย
เอาเลยจัง ใส่คือว่าตัดว่ามันตัด
บ่ทันตัด อ่านะครับผม ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวแมสซี่ครับวันนี้มากับช่างอ้วนกับช่างบิ๊ก มาส่งเครื่องอัดใบอ้อยครับ โซลิดเก้าสิบ คุณถอยมาใหม่กันครับท่านนี้ก็ได้ เอ้ย <laughs> มันเบิ่งกันอยู่หั่น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเครื่องครับ ธุรกิจใหม่ครับผมตัวนี้ อัดใบอ้อยขายนะครับ ส่งโรงไฟฟ้าครับสารพันครับผม mf หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับผม ตัวนี้ราคาพิเศษครับเหลือหกแสนห้าครับ ผู้ใดสนใจเฝ้าจับจองครับเหลืออีกเครื่องนึงครับ ราคานี้นะครับหกแสนห้า มื้ออื่นก็มีส่งมอบอีกนะครับ มื้ออื่นก็มีส่งมอบอีก เครื่องหนึ่งอยู่ย่างตลาดครับ ทีหลัง อยากโดดลงจากรถ เครื่องหยังมามึนกระดอ ไปฮัดไว้ครับพี่น้อง อันนี้จาก ทางเกษตรยนต์นะครับมาส่งอยู่อำเภอหนองพอกครับ ไปทำมาหากินต่อไปครับ คนหน่อยครับ <laughs>
หาทายอยู่นี่เด้ ทุบดินเด้โทรศัพท์
เครื่องมันเป็นอย่างของมันอยากโดดรถ บ่
ยกกันน่ะ
หมุนอันนี้หมุนบ่ได้บ่
ว้าย มาแล้วมา เห็นอยู่บ่นี่วงเหลืองนี่
ผมติดบ่
ก้อนมางัดกันน่ะบัดนี้นี่
หัวหน้าชัยเพิ่นกำลังสิเอาเครื่องลงจากรถนะครับ ฮะ บัก
บ่กินแล้ว
บักอิหยังก็บักส้ม จักแล้ว หมากอิหยังบุช่างบิ๊กว่าบักพีพวน พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผู้ใดสนใจครับติดต่อได้ครับผม ราคาพิเศษครับหกแสนห้า แม่นรุ่นของเจ้าอยู่บ่ช่างบิ๊ก แม่นรุ่นของเจ้าอยู่บ่ คนละรุ่นบ่ งัดเครื่องเก๋มาได้อยู่บ่
แม่อยู่ไหนน้ำตะวัน
งัดเครื่องเก๋มาพี่ได้บ่ เปิดฝาบ่ได้ครับ เครื่องมันเปิด จริงป่ะล่ะ
ตรงงานนี่บ่ ถ้าแม่นอยู่แถวบ้านข่อยย่อขึ้นรถเลยปุ๋ยน่ะ
บ่ อุ้ยเฮีย
ปุ๋ยเฮียว่ะ
<laughs>
ขี่บ่บังมาเดี๋ยวบ่บังข้างหลัง
ได้ถอยมากลับมาเอาอีก
ข่อยแล้วบีบแต่อันนั่นเราบ่จักซ้ำนี่เราไกลมาฮอดพี่แล้วเนาะ
โอ้เลยบีบแกบอกเรา <laughs> เจ้าคือมาโยกไอ้ไข่ไข่เอาไปใส่มันเนี่ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอยู่
นี่ครับคนหน่อยแต่ว่าขับรถใหญ่กว่าหมู่เลยครับเนี่ย ก็น่าใช่มัน ย่านสเตย์ออกมันก็สิบ่ขยับได้อยู่บ่ บ่ติงเล่นบ่
โอ้ยมา วัน
สองคู่หูจอมซ่า บิ๊กออกนะครับ มื้ออื่นบ่ต้องปิดเนาะนี่เนาะมันสิถอดบ่ได้อีกเนาะ เครื่องอัดตัวนี้นะครับผมถือออกแบบมาให้อัดเป็นแนวตรงนะครับง่ายต่อการใช้งานครับ เจ้าสิเลี้ยวไปทางใดก็ได้นะครับผม นี่วัดการบิน ปิงบ่ ปิงบ่
ผู้บอกได้บอก แล้วมาสิเป็นค่าเดียว
นี่ ก็เริ่มแล้ว เอาไปเลย ยิ้มเลย
มันมามันรุนแรงจน มันจุดสูงเลย
เพิ่นไปโพนทองบ่พ่อแม่หรือไปบัวขาว
แม่นไปเป็นเพิ่งไปอันนี้ ที่ประกอบการ
อ๋อ โอ้เพิ่นให้ไปเฮ็ดใบประกอบการก่อน
แม่นไปเอาอันเก็บไว้นั่นเขาจะ
ครับ เมื่อใดล่ะเขาสิเอามาให้รถ
ว่าเดี๋ยวไปเอาวันเสาร์ตัว
ผ่านแล้วบ่ ผ่านแล้วบ่อืมเอาคันใดล่ะแล่นใบอ้อยคันใหม่แล้วติ
จังว่า
<laughs>
มีท่านนั้นไปแล้ว
เชือกอยู่ร้านประคองสอบละสี่พันห้า
เรียก
แม่นแต่ว่าพ่อไปถามไปขอเบิ่งเรามีหม้องเอาอยู่ถูกกว่ายายประคองอีกคันแบบว่าเราซื้อเป็นสอบนะซื้อหลายๆมันสิมันถูกแต่ว่ายายคองเราก็คือว่าเนาะเรามันเป็นไฟของใช่ไหมครับทางคอง
ไม่ผิดบ่ได้
ฮะ ตำตำ ไม่ไหว ไอ้ม่วนไม่ม่วน
<laughs>
เดี๋ยวเราเดี๋ยวนี่เลยอ่ะ
คือขยายเพียงแค่ไหนได้ไหม
ตัวนี้
ผมย้ายครับยัดเขายัดเขาโลดแม่น
ว่า
เขาเดี๋ยวเครื่องเขาเดี๋ยวคันไหนคันหนึ่ง แต่ตรงนี้ส่วน โอ้
มื้อพ่อสิอัดใบอ้อยโทรหาผมแหน่เด้อ
เออ
เพราะว่าช่างอยู่กรุงเทพเพิ่นอยากมาเบิ่งบ่แม่นช่างดอกผู้เพิ่นนั่น เขาเอิ้นอิหยังผู้จัดการบ่อยู่ที่เพิ่นใหญ่นะใหญ่กว่าหมู่หั้นล่ะเพิ่นอยากมาเบิ่งของเสี่ยบัวลอยเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่
แล้วก็มาครับ
พ่อใหญ่กี้พ่อใหญ่อนุรักษ์แหมอ้วนๆจักหน่อยแหม
คน ยาใด
เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ล่ะครับแต่ว่าเพิ่นประจำอยู่กรุงเทพ
ก็มาครับ รักไว้ นี่แต่รักไหมเอาอันรักเป็นหารมานะครับ
เขาบ่ได้ว่าหั่น
ยกล้อขึ้นยกล้อหน้าขึ้นอืม
หมุนลงสร้างครับ เออเออ
เดินมาไป
เสียงมันบ่บ่ค่อยแน่นปานใดเนาะรถโซลิดเนาะ
แม่น
ไปเอาไปออกไปก่อน
เดินเดินเดินมาไปทางนึง
ผมปวดขาว่ะสิ
เอาไอ้นั่นก่อนนะ
ครับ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 
แค่ยืนไฟแข็งเสื้อ
ครับครับครับ
เออ ช่วยกันได้ไหม
ครับผมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
ลงจากรถแล้วครับบัดนี้ ไปเลยพัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
แก้ไปก็สิบ่เต็มทางอาญาคือกันซ้ำกันกับรถไถแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งไปคือจังว่ามันน้อยแต่มันบ่น้อยเด้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งช่างบิ๊กต่อระบบครับ เบิ่งมันสิเชื่อมเชื่อมใส่ระบบกับโซลิดครับ
ฉันนี่ละคนเดียวตัวนี้
ตัวนี้ถือกันบ่นี่
ฮะ
นี่ต่อไฟครับ
อร่อยเลยว่าขับรถหลาย จำแท้ว่าหมองละ
บ่
นี่แหละจะไปถึง
มันต่ำมาดิ
งับขึ้นได้ งับขึ้นได้บ่
ได้ หมุนออกโหลด บ่ได้เด้ล่ะ เพราะว่ามันต่อกันกับตัวนี้ แม่นบ่
บ่อย่า
อ๋อ
ไม่ยังเนาะ
บ่ติดดอก
ล้อมันแล่นขึ้นโน้นก็ขึ้นโน้น
อืม
สิลองเลยมัน ไอ้มีสายไฟยาวๆครับ ใช่ครับ สายไฟยาวๆให้พอ นี่ต่อพัดลมให้เพราะพัดลมหนึ่งต่อจากแบตเลยครับ
ปลดออกก่อน
มีผัวฝรั่ง
<laughs>
ผมเมาเหล่าไอ้เมื่อกี้
ถึกแล้วคือว่าลองกัน
มันได้ใส่พัดลม พัดลมตัวไหน
แม่นครับพัดลมตัวนี้ยามมัน มันสิทำงานจักจักจักนาทีก่อสร้างไง ประมาณสิบห้านาทีมันสิหมุนเทื่อนึงครับ มันสิเป็นอัตโนมัติแม่นบ่เวลาเราอัดไปนี่มันมันสิมีไอ้ พวกขี้ฝุ่นพวกใบเศษใบอ้อยมากามมันสิเป่าออก
ใต้ฝุ่นเหรอพัดลมใต้
โอ้ผมกุญแจด้วย
กุญแจกุญแจ
จานกล้องของแถมเลย
อยู่พุ่น เอากุญแจนำเพิ่นก็ได้ เบอร์ใด
บ่เสียวสายไฟ
สายไฟอิหยัง
สายไฟตัวมันอยู่ในกล่อง
บ่เดี๋ยวไปเอามาให้ซะ เดี๋ยวไปเอาสายไฟให้ช่างใหญ่ก่อนครับ ไปคือบ่ดับรถ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวยังพ้อกันคลิปหน้าครับ เอาหัวหน้า
ถือตายแต่โทษ อันเดียวนั่นล่ะ
ไป เอาไปให้เขา